สำหรับในช่วงนี้ค่ะเรามาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์ผลการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 กองบัญชาการกองทัพไทยโดยรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ตรวจติดตามความก้าวหน้าการปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 งานขุดลอกลำน้ำความยาว 3,640 เมตรเพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปตามมาตรฐานงานช่างและเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนพร้อมทั้งให้คำแนะนำแนวทางการปฏิบัติงานโดยมีผู้รับผลประโยชน์ 129 ครัวเรือน ประชาชน 393 คน พื้นที่ได้รับประโยชน์ 2,430 ไร่ ณ บ้านชวดชะโด หมู่ที่ 5 ตำบลก้อนแก้ว อำเภอคลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทราและอีกหนึ่งข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 กองบัญชาการกองทัพไทยโดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่างโครงการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 งานซ่อมทางผิวจราจรลูกรังซอยกรอกมากว้าง 5 เมตรระยะทาง 0.950 เมตรพร้อมทางควบคุมกำกับดูแลเพื่อให้ได้มาตรฐานตรงตามแบบของกองการช่างหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาต่อไปณ ตำบลห้วยแร้ง อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราดค่ะ
รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา